ดวงชะตาของชาวปีระกาประจำเดือนนี้ เริ่มเรื่องด้วยภาพรวม เดือนนี้สำหรับชาวปีระกาจะเป็นช่วงเวลาที่มีพลังจากภายใน ค่อยๆ ขยับขึ้นมาเป็นแรงผลักดันให้คุณอยากทำสิ่งใหม่ๆ มากขึ้น หัวใจมีความกระตือรือร้น และความมั่นใจจะเด่นชัดกว่าปกติ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังการตัดสินใจที่รีบร้อน หรือท่าทีตรงไปตรงมาจนเกินไป เพราะบางครั้งความจริงใจของคุณอาจถูกตีความผิด หรือสะเทือนความรู้สึกคนรอบข้างได้ เรื่องราวในเดือนนี้จึงเหมือนฉากหนึ่งของละครที่คุณเป็นตัวเอก มีโอกาสให้ฉายแสง แต่ต้องเล่นบทด้วยความละมุนและไหวพริบ เรื่องการงาน เรื่องราวของการพิสูจน์ฝีมือและการปรับตัว เล่าเป็นฉาก จินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าทีมงานในเช้าวันหนึ่ง เดือนนี้เป็นช่วงที่บทบาทของคุณจะถูกสังเกตและประเมินอย่างจริงจัง งานที่ค้างไว้ หรือโครงการที่คุณเคยคิดว่าไม่สำคัญ จะกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง ผู้บริหารหรือเพื่อนร่วมงานอาจหันมาขอคำปรึกษา หรือมอบหมายหน้าที่ที่ท้าทายกว่าเดิม นี่คือโอกาสแสดงศักยภาพ แต่ก็แฝงกับความกดดันและความคาดหวังสูง คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ให้จัดลำดับความสำคัญของงานอย่างชัดเจน แยกงานที่ต้องรีบทำจากงานที่ต้องคิดกลยุทธ์ อย่ารับงานใหม่มากเกินกว่าที่คุณจะรับผิดชอบได้ ถ้าจำเป็นต้องปฏิเสธ ให้ทำอย่างสุภาพ พร้อมเหตุผลที่ชัดเจน เพราะบางครั้งความจริงใจของคุณอาจถูกตีความผิด หรือสะเทือนความรู้สึกคนรอบข้างได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าหัวหน้ามอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ให้คุณ ให้เสนอแผนแบ่งขั้นตอน และระบุทรัพยากรที่ต้องใช้ จะช่วยให้ดูน่าเชื่อถือ และลดความเสี่ยงจากการทำงานกลางคัน ตัวอย่างสถานการณ์ พิมพ์ พนักงานอาวุโสที่รับผิดชอบโปรเจกต์ผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำทีมข้ามแผนก พิมพ์รู้สึกตื่นเต้น แต่กังวลเรื่องงบประมาณ ในเดือนนี้พิมพ์ตัดสินใจจัดประชุมระดมความคิดเห็น แบ่งงานเป็นเฟส และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแผนกการตลาดทำให้โครงการเดินหน้าได้ โดยพิมพ์ยังรักษาคุณภาพและเวลาได้ดี นี่คือรูปแบบการจัดการที่เหมาะสมสำหรับชาวปีระกาในเดือนนี้ กล้ารับผิดชอบ แต่ต้องมีกรอบและการสื่อสารที่ชัดเจน การเงิน บททดสอบความรอบคอบและโอกาสที่ต้องชั่งน้ำหนัก เล่าเป็นฉาก การเงินของชาวปีระกาจะมีความเคลื่อนไหวพอสมควรในเดือนนี้ บางคนอาจได้รับรายได้พิเศษจากงานรอง งานฟรีแลนซ์ หรืองานที่ลงทุนลงแรงมาตั้งแต่ก่อนหน้า แต่ก็มีสัญญาณเตือนเรื่องค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน และการตัดสินใจลงทุนที่ต้องคิดให้รอบคอบ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอกาสทางการเงินมาถึง ให้หยุดคิดสองครั้ง และตรวจสอบข้อมูลให้แน่นก่อนลงมือ คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ให้ทำงบประมาณย่อยสำหรับรายการจ่ายสำคัญ แยกเงินสำรองสำหรับเหตุฉุกเฉินอย่างน้อยหนึ่งเดือนของรายจ่ายประจำ และก่อนจะตัดสินใจลงทุนหรือซื้อของชิ้นใหญ่ ให้หาข้อมูลเปรียบเทียบราคา และถ้ามีคนเสนอเงื่อนไขที่ดูดีเกินจริง ให้ขอคำปรึกษาจากคนที่มีความรู้ด้านการเงิน ตัวอย่างเช่น หากคุณคิดจะลงทุนในธุรกิจเล็กๆ ในเดือนนี้ ให้เขียนแผนธุรกิจแบบย่อ ระบุจุดคุ้มทุนและความเสี่ยงจะช่วยให้การตัดสินใจมีเหตุผลมากขึ้น ตัวอย่างสถานการณ์ นัดได้รับข้อเสนอให้ลงหุ้นในร้านกาแฟเล็กๆ กับเพื่อนร่วมงาน นัดรู้สึกอยากลอง แต่ไม่มีประสบการณ์ทางธุรกิจ ในเดือนนี้นัดเลือกที่จะขอรายละเอียดแผนการเงิน ดูต้นทุนคงที่และตัวเลขคาดการรายได้ ก่อนตัดสินใจ นัดยังคงสำรองเงินไว้หนึ่งส่วนในบัญชีฉุกเฉิน ผลคือเมื่อร้านเปิดขึ้น รายได้เริ่มมา แต่นัดไม่ถูกกระทบจากค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน เพราะมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า นี่คือการวางแผนการเงินแบบมีสติที่เหมาะสมกับชาวปีระกาในเดือนนี้ กล้ารับผิดชอบ แต่ต้องมีกรอบและการสื่อสารที่ชัดเจน ความรักสำหรับคนโสด การพบเจอที่มีโอกาสและการเปิดใจอย่างระมัดระวัง เล่าเป็นฉาก คนโสดในเดือนนี้อาจได้พบคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแบบไม่คาดคิด การพบเจออาจเกิดขึ้นจากกิจกรรมสังคม งานอดิเรก หรือการแนะนำจากคนรู้จัก แต่ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในเดือนนี้ต้องการการสังเกตและเวลาในการพิจารณา เพราะความดื้อรั้นหรือการแสดงออกตรงไปตรงมามากเกินไป อาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัดได้ คำแนะนำเชิงปฏิบัติ เปิดรับการรู้จักคนใหม่ แต่ลองสังเกตพฤติกรรมและค่านิยมของเขาในหลายสถานการณ์ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจแบบรีบร้อน ให้ใช้เวลาทำความรู้จักและวาดขอบเขตความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น หากคุณถูกชวนไปเดทครั้งแรก เขาอาจดูน่าประทับใจ แต่ให้สังเกตการปฏิบัติต่อคนรอบข้าง และการพูดคุยเรื่องอนาคตเล็กๆ น้อยๆ ถ้าทั้งสองคนมีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกัน ค่อยขยับความสัมพันธ์ต่อ ตัวอย่างสถานการณ์ เมย์เจอคนใหม่ในคลาสเต้น เมย์ชอบความเป็นมิตรของเขา แต่ในครั้งแรกเมย์เลือกที่จะสังเกตว่าการพูดคุยของเขามีความจริงใจแค่ไหน เมย์ให้เวลาในการรู้จัก หลังจากได้คุยและเห็นการกระทำของเขาในหลายเหตุการณ์ เมย์รู้สึกมั่นใจขึ้นที่จะเริ่มความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป นี่คือรูปแบบการเริ่มต้นที่ปลอดภัยและเหมาะสมสำหรับคนโสดในเดือนนี้ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว การสื่อสารเชิงลึกและการปรับตัวเล็กๆ น้อยๆ เล่าเป็นฉากสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่การสื่อสารมีน้ำหนัก ความตรงไปตรงมาของชาวปีระกาอาจนำไปสู่การถกเถียง หรือการชี้จุดที่ต้องปรับปรุง แต่ถ้ารู้จักใช้ความอบอุ่นและเติมความเข้าใจให้กัน ความสัมพันธ์ก็จะผ่านบททดสอบและเติบโตขึ้น คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ตั้งใจฟังมากกว่าพูดเมื่อเกิดประเด็นขัดแย้ง พยายามวางคำพูดให้อ่อนโยน และเสนอทางแก้ไขร่วมกัน แทนที่จะโฟกัสที่การชนะข้อโต้แย้ง ให้โฟกัสที่เป้าหมายร่วมกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าคู่อยากวางงบประมาณร่วมกัน ลองนั่งคุยแบบเปิดใจ แบ่งบทบาท และตั้งเป้าหมายระยะสั้น เพื่อลองทำร่วมกัน จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกมีส่วนร่วม และลดแรงกดดัน เคล็ดเล็กของเดือนนี้ รักษาความจริงใจ แต่ใส่ความนุ่มนวลในการสื่อสารเมื่อจำเป็น วางแผนการเงินอย่างเป็นระเบียบ แยกเงินสำรองไว้เสมอ งานที่ท้าทายคือโอกาส แต่ต้องมีกรอบและการสื่อสารที่ชัดเจน ในความรัก เปิดรับแต่ค่อยเป็นค่อยไปสำหรับคนโสด และใช้การฟังอย่างตั้งใจสำหรับคนที่มีคู่ สรุป เดือนนี้เป็นบทหนึ่งที่ชาวปีระกาจะได้ทดสอบความเข้มแข็งทั้งด้านอาชีพ การเงินและความสัมพันธ์ เหมือนนักแสดงที่ถูกสปอตไลท์ส่องอยู่บนเวที คุณมีโอกาสได้ฉาย แต่ถ้าต้องการให้การแสดงออกมาสมบูรณ์แบบ ให้เตรียมบท ฝึกซ้อม และใส่อารมณ์ที่เหมาะสม อย่าลืมเก็บเงินสำรองไว้เป็นเบาะรองรับ และใช้ความจริงใจอย่างมีศิลปะในความรัก เมื่อสิ้นเดือนนี้คุณจะมองย้อนกลับมาพร้อมความภาคภูมิใจในความตั้งใจ และการเติบโตที่เกิดขึ้น